ใครที่กำลังมองหา skincare อ่อนโยนและปลอดภัยต่อผิวแพ้ง่าย ต้องนี่เลย RAMON skincare เพราะเรารู้ว่าปัญหาผิวแพ้ง่ายต้องได้รับการบำรุงเฉพาะ ละมนจึงเป็น skincare ที่ไม่มีสารอันตราย และดูแลผิวของคุณเหมือนผิวของเรา มาพร้อมกับ Anti-Aging and Wrinkle Concentrate Serum สุดยอดเซรั่มบำรุงผิวหน้าสุดเข้มข้นสำหรับผิวแพ้ง่าย ช่วยลดริ้วรอยและรูขุมขนกระชับ ฟื้นฟูผิวคืนสู่ความอ่อนเยาว์อย่างมีประสิทธิภาพ ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท Absolute Perfect Bright Booster Cream ครีมบำรุงผิวหน้าสูตรอ่อนโยนสำหรับผิวบอบบางแพ้ง่าย ลดรอยดำ รอยแดง รอยสิว ฝ้า กระ และเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว ลดการระคายเคืองและอักเสบของผิว ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาท และมี Ultimate ยู วี Expert ซี ซี Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก เหมาะสำหรับทุกสภาพผิว แม้ผิวแพ้ง่าย ช่วยปรับสีผิวสว่างขึ้นทันที สอง ระดับ เนื้อครีมสีเบจบางเบา ป้องกันรังสี ยู วี ยู วี บี อินฟราเรด และ blue light กันเหงื่อ กันน้ำ คุมความมัน ไม่อุดตันรูขุมขน ปกปิดได้ดี ติดทนนาน ราคาเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท และยังมี Glowing Translucent Loose Lasting Powder for Face and Body แป้งฝุ่นโปร่งแสงผสม glitter ที่ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย เนื้อเนียนละเอียดบางเบา สำหรับผิวบอบบาง แพ้ง่าย ปรับผิวเรียบเนียน ติดทน คุมมัน ไม่อุดตันรูขุมขน ในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท แต่ตอนนี้ละมน Perfect Set สี่ ชิ้น จัดโปรโมชั่นเฉพาะคลิปนี้ได้ครบ สี่ ชิ้น ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท จากราคาเต็ม สองพันหกสิบ บาท ผิวคุณให้ละมนดูแล สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลย